สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะร้านนุ่นพระเครื่องของเรานะคะพี่ๆค่ะมีพระบ้านสวยๆมาแบ่งปันกันนะพี่ๆนะ สนใจนะคะโทรได้ที่เบอร์ 099-214-2582 นะคะ ID Line นะพี่ๆจ๋าจะเป็นชื่อภาษาอังกฤษ ต้นนุ่นนะคะ 2530 นะพี่ๆจ๋าสะกดตามนี้เลยนะคะ TOONNUN นะแล้วก็ตามด้วย 2530 นะคะพี่ๆค่ะ ทางร้านของเรานะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะจะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะคะพี่ๆนะ ยังไงนะร้านของเราฝากกดไลค์นะคะกดแชร์นะกดติดตามนะคะเพื่อที่จะไม่ให้พลาด EP ต่อไปนะพี่ๆจ๋า วันนี้นะคะร้านของเรามีพระสวยๆมาแบ่งปันกันทั้งหมด30 รายการค่ะพี่ๆคะ30 รายการเนาะไม่มากนะคะไม่น้อยจนเกินไปนะพี่ๆนะดูกันไปเรื่อยๆนะคะดูกันแบบไปเพลินๆนะดูให้ชอบนะคะดูให้ใช่ถูกใจองค์ไหนก็สามารถโทรมาปิดกับน้องได้เลยนะน้องพร้อมรับสายตลอด 24 ชั่วโมงนะคะแต่ถ้าพี่ๆท่านใดอยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์น้องมาได้นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามารับชมรายการแรกกันเลยจ้า รายการแรกนะคะจะเป็นพระอาจารย์นะคะมหารอยนะคะพี่ๆค่ะนี่พระอาจารย์มหารอย วัดนะคะแหลมจากปากลอจากพี่ๆจ๋านี่นะคะ สวยๆเลยพี่ๆนะสวยเลยนะ ดูนะคะดูนะพี่ๆจ๋าสวยเลยนะปี2498นะคะพี่ๆขา2498เนาะ นี่นะคะ มีเป็นเส้นๆนะคะพี่ๆขาอยู่ด้านหลังเต็มเลยนะ พระอาจารย์มหาลอยจะเป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆขาเนื้อทองแดงเนาะนี่นะ หน้าสวยๆเลยนะคะ รายการนี้น้องขอที่500 บาทค่ะพี่ๆขา500 บาทเนาะรายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะวัดหนองโพจ้ะพี่ๆจ๋านี่ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นี่นะหูกลางๆสวยๆกันเลยค่ะพี่ๆค่ะ ปี2482นะนี่จะเป็นหนังสือตรงนะคะดอกจันโค้งนะพี่ๆจ๋า สวยเดิมกันเลยนะคะนี่ จะเป็นขอบกระบอกนะคะพี่ๆค่ะ นี่เลยนะคะรายการนี้น้องขอที่500 บาทค่ะพี่ๆค่ะ500 บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะวัดประดูชิมพีนะ นี่ หลวงปู่โต๊ะวัดประดูชิมพีนะ เหรียญนี้จะออกที่วัดศรีขันนะคะพี่ๆค่ะปี23เนาะนี่ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะน้องขอที่500บาทค่ะ500บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงปู่เจียมนะคะนี่วัดอินทาสุการามนะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่จะเป็นอาทิตย์นูนนะพระอาทิตย์นูนนะพี่ๆจ๋าหลวงปู่เจียม นี่นะ จังหวัดสุรินทร์นะคะพี่ๆคะ นี่ จะเป็นรุ่นหนึ่งพิมพ์หนึ่งนะรายการนี้น้องขอที่500บาทค่ะพี่ๆค่ะ500บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงปู่เผือกนะคะวัดกิ่งแก้วหลังพระพุทธนะพี่ๆจ๋า นี่เป็นเนื้อกระไหลทองเนาะ นี่นะคะ สวยๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆค่ะดูนะเก่าๆเลยนะคะพี่ๆจ๋า ปี2496นะ รายการนี้น้องขอที่500บาทค่ะพี่ๆค่ะ500บาทนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงปู่บุญมีนะคะหลวงปู่บุญมีเนาะนี่ สวยๆเดิมๆเก่าๆเลยนะคะพี่ๆค่ะดูนะ นี่นะคะปี19นะคะพี่ๆค่ะ นี่ด้านหลังจะเป็นยันนะคะตัวหนังสือคมๆชัดๆเลยนะ นี่นะคะ นี่นะ ดูหน้าท่านนะคะพี่ๆจ๋าสวยเดิมเลยเนาะ รายการนี้นะน้องขอที่500บาทนะคะ500บาทนะรายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญเสือเพ่นนะคะเหรียญเสือเพ่นหลวงพ่อสุด วัดกาหลงเนาะ นี่นะคะพี่ๆจ๋า นี่นะหลังยันตะก้อนะ เหรียญเสือเพ่นหลวงพ่อสุดดูนะคะปี17เนาะปี17นะพี่ๆจ๋านี่ ตัวหนังสือคมๆชัดๆเลยด้านหลังเป็นยันตะก้อนะคะพี่ๆจ๋า นี่นะคะสวยๆเดิมๆเลยนะนี่จะมีเส้นขนแมวนะคะ เต็มเลยนะพี่ๆค่ะนี่นะคะเห็นเด่นชัดเลยเนาะ รายการนี้นะคะน้องขอที่500บาทค่ะ500บาทนะพี่ๆจ๋า รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญ8รอบนะคะหลวงปู่ทิมนะจ๊ะพี่ๆจ๋าวัดละหารไร่เนาะ ดูนะนี่ นะคะสวยๆเลยจะมีเม็ดผดนะคะนี่ตรง ข้างหูนะคะนี่ เหรียญนี้เหรียญหนาๆเลยนะคะพี่ๆขาเหรียญหนาๆเลยนะสวยๆเลย หลวงปู่ทิม นะคะเหรียญ8รอบหลวงปู่ทิม ปี18นะพี่ๆจ๋าเหรียญนี้จะเป็นบล็อกแขนหลุมนะนี่นะบล็อกแขนหลุมนะ รายการนี้นะคะน้องขอที่500บาทค่ะพี่ๆค่ะ500บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อรอดนะคะ นี่นะคะ หลวงพ่อรอดนะวัดคลองเขื่อนนะพี่ๆค่ะ นี่ หูห่วงปิ้นปิ้นเลยค่ะพี่ๆค่ะหูห่วงปิ้นปิ้นตัวหนังสือคมคมชัดๆเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่ สวยเดิมเลยนะพี่ๆขาดูนะ นี่ดูด้านข้างนะคะดูขอบด้านข้างเนาะ นี่นะคะ รายการนี้น้องขอที่500บาทค่ะพี่ๆค่ะ500บาทนะรายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อดุลนะคะวัดบูรพารามนะคะจังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่ๆค่ะ นี่หลวงพ่อดุล นี่นะสวยเดิมเลยนะคะพี่ๆค่ะเก่าๆเลยนะนี่หูห่วงปิ้นๆเลยนะพี่ๆจ๋า ปี08นะปี08นะตัวหนังสือคมๆชัดๆเลยนะ นี่นะขอบด้านข้างนะคะ นี่ล้อมไปด้วยเม็ดไข่ปลานะคะพี่ๆขานี่ สวยเดิมเลยนะรายการนี้น้องขอที่500บาทค่ะพี่ๆขา500บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกล่อมนะคะวัดโพธาวาสนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเหรียญนี้จะเป็นรุ่นแรกนะนี่ นะคะ ปี2470ค่ะพี่ๆขา2470เนาะ นี่นะคะดูด้านหลัง นี่นะคะ นี่ดูยันนะคะสวยๆเลยนะคะพี่ๆขา นี่นะ นี่นะ สวยเดิมกันเลยนะคะพี่ๆขาดูนะคะรายการนี้น้องขอที่500บาทค่ะ500บาทนะรายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อสินนะคะวัดหนองเต่าจ้าพี่ๆจ๋า นี่พระครูอุทัยนะคะ นี่นะ เหรียญนี้จะเป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะพี่ๆขา ปี2470ในหูห่วงปิ้นๆเลยนะพี่ๆจ๋า ขอบคมๆเลย นี่ด้านหน้าเหรียญนะคะนี่ สวยเลยนะพี่ๆค่ะรายการนี้น้องขอที่500บาทค่ะ500บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ผางนะคะวัดอุดมคงคาคีรีเขตจ้าพี่ๆนะ นี่ นะคะ เหรียญนี้รายการนี้จะเป็นบล็อกสระเอคอติ่งนะพี่ๆจ๋าปี12นะนี่ตัวหนังสือคมๆชัดๆกันเลยนะ นี่นะคะสวยเดิมเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้น้องขอที่500บาทนะ500บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะพี่ๆขานี่ เหรียญนี้จะเป็นรุ่น2นะพี่ๆจ๋ารุ่น2นะปี03นะคะ นี่นะ ด้านหลังจะมีเส้นขนแมวเห็นไหมสวยเลยนะพี่ๆค่ะเห็นชัดกันเลยเนาะ นี่นะคะตัวหนังสือคมๆชัดๆอักขระสวยๆกันเลยนะ รายการนี้นะคะน้องขอที่500บาทค่ะพี่ๆค่ะ500บาทนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อม่วงนะคะวัดบ้านทวนเนาะ นี่ หลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนจะเป็นพิมพ์หน้าแก่นะพี่ๆจ๋านี่ ดูนะคะพี่ๆค่ะดูนะสวยๆเลย นี่ด้านหลัง นี่นะคะ ปี2463นะคะพี่ๆขาเหรียญเนี้ยรายการนี้น้องขอที่500บาทจ้ะพี่ๆจ๋า500บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเสือนะวัดสามกอนะพี่ๆจ๋า นี่นะคะหลวงพ่อเสือจะมีเส้นขนแมวนะอยู่ด้านหน้านะ ตรงข้างๆใบหูนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ในปี2492นะพี่ๆนะเป็นเนื้อกระไหลทองสวยๆเลยนะคะรายการนี้น้องขอที่500บาทค่ะพี่ๆค่ะ500บาทเนาะ รายการต่อไปโอ้โทษทีค่ะ รายการต่อไปจะเป็นเหรียญหลวงพ่อหอมนะคะหลวงพ่อหอมวัดฉากหมากนะนี่จะเป็นเสมาหลังสิงจ้ะพี่ๆจ๋านี่ หลวงพ่อหอม จะเป็นเสมาหลังสิงนะคะพี่ๆค่ะปี17นะนี่ สวยๆกันเลย หน้าคมๆชัดๆเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้น้องขอที่500บาทละกันค่ะ500บาทเนาะรายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อช้างนะคะวัดเขียนเขตนะด้านหลังจะเป็นพระปิดตานะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่นะตัวหนังสือนี่ปี2473นะนี่เห็นคมชัดกันเลยหูกลางๆเลยนะคะพี่ๆจ๋า นี่นะด้านหลังนะ เป็นพระปิดตานะคะ รายการนี้น้องขอที่500บาทค่ะพี่ๆค่ะ500บาทเนาะรายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญตลกนะคะหลวงปู่บุญมีนี่พี่ๆจ๋าปี2520 นี่นะคะ หลวงปู่บุญมีสวยเลยเป็นเหรียญตลกนะคะพี่ๆจ๋า นี่นะคะจะมีเม็ดผดนะนี่ ด้านหลังนะคะเหรียญเต็มไปหมดเลยค่ะพี่ๆคะสวยเลยนะดูนะคะดูนะ นี่นะ เป็น เหรียญตลกหลวงปู่บุญมีนะคะรายการนี้น้องขอที่500 บาทจ้ะพี่ๆจ๋า500 บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ จะเป็นเหรียญ พระอาจารย์ฟั่นนะคะอาจารโลเนาะนี่ จะเป็นวัด รุ่นอุดมสมพรนะคะพี่ๆจ๋า นี่อาจารย์พระอาจารย์ฟั่น อาจารโลนี่นะคะ นี่นะ จะเป็นอุดมสมพรนะคะพี่ๆคะสวยเดิมเลยนะนี่เหรียญนะคะดูขอบด้านข้างนะ นี่นะ สวยเดิมเลยนะพี่ๆจ๋ารายการนี้น้องขอที่500 บาทนะคะ500 บาทเนาะรายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะวัดโคสิตารามหลังยันมงกุฎพระเจ้านะพี่ๆจ๋ารายการนี้เหรียญนี้จะเป็นปี04นะ นี่เป็นเนื้อทองฝาบาทนะคะพี่ๆขา นี่นะ นี่นะหลังยันมงกุฎพระเจ้า สวยเลยนะพี่ขา ยันสวยๆคมๆชัดๆกันเลยเนาะ นี่นะรายการนี้น้องขอที่500 บาทนะคะพี่ๆขา500 บาทนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะวัดโสธรวรารามพี่ๆจ๋า นี่นะคะเป็นเนื้อกระไหลทองนะคะจะมีเส้นขนแมวนะนี่ปี2460นะคะ นี่นะเส้นขนแมววิ่งเต็มเลย นี่นะคะด้านหลังตัวหนังสือคมๆชัดๆอักขระสวยๆเลยจ้ะพี่ๆขาดูนะ นี่นะคะรายการนี้น้องขอที่500 บาทค่ะ500 บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญ108 ปีนะคะหลวงปู่หมุน นี่ ด้านหลังจะเป็นพรมสีหน้านะคะพี่ๆจ๋า นี่นะคะ108 ปีหลวงปู่หมุนปี2545นะคะ นี่ด้านหลังจะเป็นพรมสีหน้าสวยๆเลยพี่ๆจ๋านี่ ชัดๆกันเลยนะรายการนี้น้องขอที่500 บาทค่ะพี่ๆค่ะ500 บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่ออินนะคะวัดโบสถ์จ้ะพี่ๆค่ะเหรียญนี้จะเป็นรุ่นแรกนะนี่รุ่นแรกเลย นี่นะคะ พ่ออินวัดโบสถ์ นี่นะ หูห่วงปิ้นปิ้นกันเลยค่ะพี่ๆขานี่นะเห็นเด่นชัดเลยเนาะหูห่วงปิ้นปิ้นกันเลยเนาะ นี่นะคะ รายการนี้น้องขอที่500 บาทค่ะพี่ๆขา500 บาทนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะคะวัดบางเฮียนะคะพี่ๆขา หลวงพ่อปานนะคะวัดบางเฮียนี่สวยเดิมเลยปี2483นะพี่ๆขาเหรียญนี้จะเป็นเนื้อกระไหลทองเนาะ นี่ดูหน้าท่านนะสวยๆคมๆชัดๆนะจะมีเส้นขนแมวนะคะนี่เห็นไหมอยู่ทางบน บ่านะคะ นี่ด้านหลังนะคะ ยันสวยๆกันเลยค่ะพี่ๆค่ะยันสวยๆกันเลยเนาะตัวหนังสือคมๆชัดๆเลยนะ ดูนะคะพี่ๆค่ะดูนะ รายการนี้นะน้องขอที่500 บาทค่ะพี่ๆค่ะ500 บาทเนาะ <coughs> รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะคะวัดบางบัวจ้ะพี่ๆค่ะ นี่นะปีเดี๋ยวนะเดี๋ยวน้องดูก่อน หลวงพ่อดิ่งวัดบางบัวนะนี่ ปี2481นะคะพี่ๆค่ะ2481นี่ด้านหลังจะมีขีด นะคะเต็มเลย นี่นะตัวหนังสือเห็นไหมคมชัดกันเลยทีเดียวนะคะพี่ๆค่ะนี่ รายการนี้นะคะน้องขอที่500 บาทค่ะพี่ๆค่ะ500 บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญโบสถ์ลั่นนะคะเหรียญโบสถ์รัฐหรือเหรียญสองพี่น้องนะคะหลวงพ่อแดงนะคะหลวงพ่อเจริญ วัดเขาบันไดอิฐจ้ะพี่ๆจ๋านี่ หลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ สวยเดิมกันเลยค่ะพี่ๆค่ะ เหรียญนี้จะเป็นบล็อกไม้กอล์ฟนะบล็อกไม้กอล์ฟนะนี่หนูหูห่วงปิ้นๆเลยพี่ๆค่ะตัวหนังสือคมๆชัดๆเลยนะ นี่นะคะคมชัดเลย ชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วพี่ๆจ๋า นี่นะคะ รายการนี้นะน้องขอที่500 บาทค่ะ500 บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อหนูนะคะวัดตโนดจ้ะพี่ๆจ๋านี่ปี2470นะ นี่นะคะ2470หลวงพ่อหนู วัดตโนดนะคะดูยันด้านหลังนี่สวยๆเลย ดูขอบเลยพี่ๆค่ะคมชัดเลยนะ เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยค่ะดูนะคะพี่ขาดูนะนี่ นะคะดูขอบด้านข้าง นี่นะคะพี่ๆค่ะ รายการนี้นะน้องขอที่500 บาทค่ะ500 บาทเนาะ รายการต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอมนะ ปี2493จ้ะพี่ๆจ๋า2493นะ เดี๋ยวดูหน้าท่านนะสวยๆเลยนะคะ นี่ยันด้านหลังเหรียญด้านหลังนี่หูห่วงปิ้นๆนะพี่ๆขานี่ อักขระคมชัดนะคะ นี่นะเป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆขารายการนี้นะน้องขอที่500 บาทค่ะพี่ๆค่ะ500 บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะคะ นี่หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่จ้ะพี่ๆจ๋า นี่นะคะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆค่ะนี่ ปี16นะนี่ ปี16นี่ตัวหนังสือชัดๆเลยนะคมๆเลยนี่นะคะ อักขระคมชัดสวยกันเลยนะคะพี่ๆค่ะ นี่ดูขอบด้านข้างเนาะ นี่นะคะ สวยเดิมกันเลยนะคะพี่ๆค่ะหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่เนาะ หน้าท่านสวยๆเลยนะ จ้าพี่ๆค่ะรายการนี้นะคะน้องขอที่500 บาทค่ะพี่ๆค่ะ ดูให้ชอบก่อนนะคะดูให้ใช่ถูกใจองค์ไหนก็โทรมาที่เบอร์นี้เลยนะคะพี่ๆค่ะ099-214-2582นะคะหรือว่า ID Line ก็จะเป็นชื่อต้นนุ่นนะคะ2530จ้ะพี่ๆค่ะอย่าลืมนะร้านของเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะจะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะคะเดี๋ยวยังไงวันนี้น้องลาไปก่อนแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ